ครับ ก็ขอสวัสดีนะครับ พี่ป้าน้าอา ลูกๆหลานๆทุกคนนะครับ วันนี้นะครับบุญร่วมมีดหมอนะครับ ก็ได้มานำเสนอ มีดหมอของหลวงพ่อเดิมสองเล่มนะครับ เรียกว่าเป็นมีดพกพาขนาดใหญ่นะครับ ยาวรวมด้าม 11 นิ้ว และ 12 นิ้วนะครับ ใบก็ 7 นิ้วเท่ากันนะครับ ต่างกันที่ด้ามงานะครับ จะสั้นกว่ากันนิดเดียวนะครับ แต่ใบนั้น 7 นิ้วเท่ากันนะครับ ด้ามงานะครับ ฝักไม้นะครับ ก็จะต่อจากยุบต้นนะครับ ถ้ายุบต้นนั้นก็จะเป็นด้ามไม้ฝักไม้นะครับ แต่ถ้าด้ามงาฝักไม้นี้นะครับ จะต่อจากยุบต้นนะครับ เราก็มาดูเล่มแรกกันนะครับ นี่นะครับ เล่มแรกนี้นะครับ ด้ามงาฝักไม้นะครับ นี่นะครับ แหมเงินนะครับ นี่นะครับ ที่รัดกลั่นตรงนี้เป็นนาคนะครับ นี่นะครับ มีดยุบกลางนะครับ ก็จะนาคก็จะแจ่มนะครับ นี่นะครับ สวยงามนะครับ นาค นี่นะครับ มีดยุบกลางนะครับ ของหลวงพ่อเดิมนะครับ ก็จะวางรูปแบบขึ้นมานะครับ แหวนรัดกลั่นตรงนี้ต้องเป็นนาคนะครับ หรือเป็นเงินนะครับ แต่ส่วนมากจะเป็นนาคนะครับ เงินไม่เห็นนะครับ จะเห็นก็มีดยุบต้นนะครับ เงินผสมนาคเปอร์เซ็นต์สูงก็จะออกค้ำๆนะครับ นี่นะครับ แหม 7 9นะครับ ตรงนี้ 7 เส้น ตรงนี้ 9 เส้นนะครับ นี่นะครับ ฝักไม้นะครับ เราก็มาดูนะครับว่าความเหี่ยวความยุบตัวของไม้นะครับ การใช้งานการเก็บรักษานะครับ สมบูรณ์นะครับ เล่มนี้นะครับ บอกได้เลยนะครับว่าสมบูรณ์นะครับ นี่นะครับ เจ้าของเก็บนะครับ ไม่ค่อยได้ใช้นะครับ ไม่เหมือนมีดยุบต้นนะครับ แต่ถ้ามีดยุบต้นนั้นนะครับ เขาจะพกนะครับเหน็บกับเอวนะครับ นี่นะครับ แต่ทุกวันนี้นะครับ รุ่นใหม่ทุกวันนี้นะครับ จะพกใส่กระเป๋าสะพายนะครับ ติดหน้าอกอะไรงั้นนะครับ นี่นะครับ สุดยอดเลยนะครับ ความยาวรวมด้าม 12 นิ้วนะครับ เฉพาะใบ 7 นิ้วนะครับ นี่นะครับ เรามาดูภายในกันนะครับ นี่นะครับ โอ้โหนะครับ สวยงามมากเลยนะครับ ไม้นี่แห้งจนเบาเลยนะครับ นี่ โอ้โหนะครับ ท่านใดมองหาอยู่นะครับ มีไว้ติดบ้านติดรถนะครับ รักษานะครับ อย่างดีเลยนะครับ นี่นะครับ โอ้โหนะครับ ใบมีดไม่มีเลยนะครับ สนิมนะครับ บอกได้เลยคำเดียวว่าสุดยอดนะครับ เล่มนี้สมบูรณ์มากนะครับ เป็นลายน่องสิงห์นะครับ นี่นะครับ ลายน่องสิงห์ โอ้โหนะครับ ดู มะอะอุนะครับ นี่นะครับ ตอกไว้บนตัวนาคอย่างนี้นะครับ คาถาพระเจ้า 16 พระองค์นะครับ นี่นะครับ โอ้โหนะครับ หลังนาคอย่างนี้นะครับ นะครับ หัวใจธาตุสี่นะครับ นะมะพะทะนะครับ นี่นะครับ นี่โอ้โหนะครับ ดูครับ ยันต์พระปิดตามหาอุดของหลวงพ่อเดิมนะครับ ต่อไว้ตรงนี้นะครับ แล้วก็ตัวอุนะครับ ปิดด้วยตัวอุนะครับ นี่นะครับ ฝั่งนี้นะครับ โอ้โหนะครับ เป็นยันต์นะโมพุทธายะนะครับ นี่นะครับ จะมีตามวัตถุมงคลของหลวงพ่อเดิมต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเสื้อยันต์ผ้ายันต์นะครับ เครื่องรางต่างๆนะครับ จะตอกไว้นะครับ ยันต์นะโมพุทธายะ เพิ่มความศักดิ์สิทธิ์เข้มขลังนะครับ ป้องกันคุณไสย ป้องกันมนต์ดำพวกผีปีศาจนะครับ นี่นะครับ ทุกวันนี้ยังมีอยู่นะครับ พวกปล่อยของนะครับ โอ้โหนะครับ ฝั่งนี้นะครับ อักขระเต็มใบเลยนะครับ เป็นคาถามงกุฎพระพุทธเจ้านะครับ ฝั่งนี้นะครับ นี่นะครับ โอ้โหนะครับ ดูครับ ปิดด้วยตัวอุนะครับ ดูครับ การสร้างที่ถูกรูปแบบอยู่ในรูปแบบนะครับ นี่นะครับ เป็นริ้วๆนี่นะครับ รอยกบไสเหล็กนะครับ เขาตีเขานวดขึ้นมานะครับ แล้วก็ได้ทรงแล้วนะครับ เขาก็เอากบไสเหล็กใสทำให้เรียบนะครับ นี่นะครับ นี่โอ้โหนะครับ มีดเล่มนี้บอกได้เลยนะครับ ว่าสุดยอดจริงๆนะครับ นี่นะครับ การเข้าคลั่งนะครับ ก็แน่นเปี้ยเลยนะครับ ปิดไว้ด้วยแผ่นเงินนะครับ นี่นะครับ ตอกไว้ตรงนี้นะครับ เป็นคาถาพระเจ้า 16 พระองค์นะครับ นะมะนะครับ นะอะ นอกอ นะกะ กออ นออะ นะกะอังนะครับ อุมิอะมิ มหิสุตัง สุนะพุทธัง สุอะนะอะนะครับ นี่นะครับ โอ้โห สุดยอดนะครับ นี่นะครับ คาถาเหล่านี้นะครับ เป็นคาถานะครับ ภาษาขอมนะครับ นี่นะครับ ศักดิ์สิทธิ์เข้มขลังนะครับ ป้องกันคุณไสย ป้องกันมนต์ดำ พวกผีปีศาจเกรงกลัวนะครับ ผู้ที่ถือครอบครองนะครับ จะปลอดภัยทั้งพวกผีปีศาจนะครับ คุณไสยมนต์ดำนะครับ แม้แต่สัตว์ร้ายอสรพิษนะครับ ผู้ที่คิดร้ายกับตัวเรานะครับ จะแพ้ภัยไปเองนะครับ นี่นะครับ ฝั่งนี้นะครับเป็นคาถามงกุฎพระพุทธเจ้านะครับ ก็เรียกว่าอิติปิโสย่อก็ได้นะครับ นี่นะครับ อิติปิโสนะครับ วิเสเสอิ อิเสเส พุทธนาเมอินะครับ นี่นะครับ อิเมนา พุทธตังโสอินะครับ อิโสตังพุทธติปิอินะครับ โอ้โหนะครับ สุดยอดนะครับ บอกได้คำเดียวนะครับ มีดเล่มนี้สุดยอดจริงๆนะครับ เฉพาะใบนี่ 7 นิ้วนะครับ นี่นะครับ ยาวรวมด้าม 12 นิ้วนะครับ เล่มนี้นะครับ โอ้โหนะครับ ดูครับ ดูครับ สวยงามมากเลยนะครับ เก่าเก็บนะครับ มีดเล่มนี้เก่าเก็บนะครับ เขารักษาอย่างดีเลยนะครับ โอ้โหนะครับ ไว้ในตู้อย่างนั้นนะครับ นี่นะครับ สวยงามมากเลยนะครับ ท่านที่มองหาอยู่นะครับ อยากจะได้มีดหมอหลวงพ่อเดิมไปบูชากันนะครับ ได้ยินแต่ชื่อลือนามนะครับ ว่ามีดหมอหลวงพ่อเดิมนะครับ นี่นะครับ ท่านใดมาเจอนะครับ ก็โทรมานะครับ ที่เบอร์ 088 586 1329 นะครับ นี่นะครับ ด้ามงาฝักไม้นะครับ โอ้โหนะครับ สุดยอดเลยนะครับ ลายนาคเกี้ยวนะครับ เราก็มาดูอีกหนึ่งเล่มนะครับ นี่นะครับ เล่มนี้นะครับ ก็เรียกว่าถูกใช้งานมาพอสมควรนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ งาจะสั้นหน่อยนะครับ นี่นะครับ ความยาวรวมด้าม 11 นิ้วนะครับ มีดเล่มนี้นะครับ ยาวรวมด้าม 11 นิ้ว เฉพาะใบ 7 นิ้วนะครับ นี่นะครับ ธรรมดาไซส์ของเขานะครับ ก็ 12 นิ้วเหมือนกัน แต่ว่าด้ามงานะครับ งาเขาจะสั้นนะครับ นี่นะครับ แหวนรัดกลันมีดตรงนี้ก็เป็นนาคเหมือนกันนะครับ มีดถูกใช้งานถูกจับถูกใช้บ่อยๆนะครับ ก็จะออกเงาๆแบบนี้นะครับ นี่นะครับ เรียกว่าเป็นมีดสองกษัตริย์นะครับ นะครับ นาคเงินนะครับ นี่นะครับ แม้อันนี้นะครับ แม้จะพิเศษนะครับ นะครับ เจ้าของเขาสั่งทำเป็นพิเศษนะครับว่าต้องเอาแบบนี้นะครับ แม้ 9 แม้ 11 นะครับ นี่นะครับ โอ้โหนะครับ สวยงามมากเลยนะครับ นี่นะครับ แม้ 9 แม้ 11 นะครับ นานๆจะเจอนะครับ ไม่ค่อยเห็นนะครับ นะครับ ส่วนมากจะแม้ 7 9 เยอะนะครับ แม้นี้นะครับ นะครับ ต้องสั่งทำนะครับ นี่นะครับ โอ้โหนะครับ ดูครับ สวยงามนะครับ งานี่ฉ่ำเหมือนน้ำผึ้งเลยนะครับ นะครับ นี่นะครับ งาสวยงามมากเลยนะครับ ดูไม้นะครับ นะครับ ก็มีรอยเหี่ยวรอยยุบนะครับ เพราะว่าถูกใช้งาน ถูกแดด ถูกลมอากาศนะครับ นี่นะครับ ตรงนี้มี 9 เส้นนะครับ ตรงนี้มี 11 เส้นนะครับ นี่โอ้โห สุดยอดเลยนะครับ นี่นะครับ ถูกใช้พอสมควรนะครับ ใส่ถุงย่ามอะไรงั้นนะครับ นะครับ นี่นะครับ ลูกศรไข่ปลาป้องอ้อยอะไรเขาเรียกนะครับ มีดเล่มนี้นะครับ เจ้าของเขาสั่งทำนะครับ มี 9 เม็ดอย่างนี้นะครับ ตรงนี้นะครับ เรียกว่ามหรคุณ 9 นะครับ นี่นะครับ มหรคุณ 9 นะครับ เขาถือกันแบบนั้นนะครับ เจ้าของเดิมนะครับ นี่นะครับ มี 9 เม็ด 9 เม็ดนะครับ นี่ก็ 9 นะครับ สุดยอดเลยนะครับ นี่นะครับ เรามาดูภายในนะครับ โอ้โห เก่าปึ๊กเหมือนกันนะครับ นี่นะครับ ไม้ก็เบาเหมือนกันเลยนะครับ นะครับ สุดยอดเลยนะครับ นี่นะครับ เล่มนี้นะครับ นะครับ เรียกว่านาคเกี้ยวยันตรีนะครับ เล่มตะกี้นี้นาคเกี้ยวนะครับ นะครับ พระปิดตานะครับ ถ้าอันนี้นาคเกี้ยวยันตรีนะครับ นี่นะครับ โอ้โหนะครับ ดูครับ เล่มนี้ก็สุดยอดนะครับ นะครับ เหมือนกันนะครับ อักขระนะครับ นะครับ บนตัวนาคอย่างนี้นะครับ ก็คาถาพระเจ้า 16 พระองค์นะครับ นะครับ สันหลัง สันตรงนี้นะครับ ก็หัวใจธาตุสี่นะครับ นะครับ นามะพะทะนะครับ ปิดด้วยยันต์สามตัวอุอีก โอ้โหนะครับ สุดยอดนะครับ มีดเล่มนี้บอกได้เลยนะครับ ดูครับ เขารักษานะครับ เช็ดถูนะครับ โอ้โหนะครับ ไม่มีสนิมเลยนะครับ นี่นะครับ เป็นยันต์นะโมพุทธายะเหมือนกันนะครับ ปิดด้วยตัวอุนะครับ ฝั่งนี้ก็เป็นคาถามงกุฎพระพุทธเจ้านะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ ปิดด้วยยันต์สามตัวอุอีก โอ้โหนะครับ สุดยอดนะครับ ดูครับ ท่านใดมองหาอยู่นะครับ ไม่ควรพลาดเลยนะครับ สองเล่มนี้นะครับ นี่นะครับ การเข้าครั่งก็แน่นเปี้ยเลยนะครับ นี่นะครับ เล่มนี้พิเศษขึ้นมานะครับ ก็คือมีตะกรุดโผล่ขึ้นมาอย่างนี้เลยนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ เป็นตะกรุดเงินนะครับ นี่ โอ้โห นะครับ นี่นะครับ สวยงามมากเลยนะครับ สุดยอดของความศักดิ์สิทธิ์เข้มขลังนะครับ นี่นะครับ ยันต์ตรีนะครับ นี่นะครับ โอ้โห นะครับ สนใจเล่มนี้นะครับ โทรมานะครับ ที่เบอร์ 0885861329 นะครับ นี่นะครับ เอาไปบูชากันนะครับ ป้องกันคุณไสยมนต์ดำพวกผีปีศาจนะครับ ในด้านแคล้วคลาดปลอดภัยคงกระพันชาตรีนะครับ โอ้โห นะครับ ดูสันนะครับ นี่นะครับ เป็นเหลี่ยมเป็นสันอย่างนี้นะครับ สุดยอดนะครับ สนใจเล่มไหนนะครับ โทรมานะครับ ที่เบอร์ 0885861329 นะครับ ครับ วันนี้นะครับ นำมาเสนอนะครับ เรียกว่านาคเกี้ยวยันตรีนะครับ แล้วก็นาคเกี้ยวพระปิดตานะครับ สนใจเล่มไหนนะครับ ก็โทรมาที่เบอร์ 0885861329 นะครับ ท่านที่เข้ามากันใหม่ๆ ก็อย่าลืมนะครับ กดแชร์ กดไลค์ กดติดตามไว้นะครับ เผื่อคลิปทางหน้านะครับ ท่านจะได้ไม่พลาดนะครับ สำหรับท่านที่จะโทรมาปรึกษาพูดคุยนะครับ ให้คำชี้แนะนะครับ ก็โทรมาที่เบอร์ 0885861329 เบอร์นี้เป็นเบอร์ไลน์ด้วยนะครับ แอดไลน์มาขอรูปเพิ่มเติมได้นะครับ สุดท้ายนี้นะครับ ครับ ก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ